แผนไม่มี ถ้าชอบทำไม่ชอบไม่ทำ ต่อให้ อยู่ในสถานการณ์บังคับ ที่มันมักจะมีบางคนที่บ้าอำนาจแล้วก็บอกว่าต้องทำนะ ซึ่งมันก็มีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่บอกกับตัวเองว่า มันกดดันเหมือนกันถ้าต้องทำ แต่รู้อะไรไหม ถ้าเกิดเวลา ทำอะไรไปนั้นนะ แล้วเราไม่ชอบหรือมันไม่ใช่ มันไร้ใจ ทำไปปุ๊บมันไร้ใจคือผลงานออกมาไม่ดี ผลงานออกมาแบบ เนื้องานออกมาแบบ ลวกๆไม่ใช่ทำงานขายก๋วยเตี๋ยวก็ลวกได้ถ้าเกิดใจไม่มีงานลวกๆหรือ ในบางความรู้สึกอ่ะ มันทำให้แบบ ยังไงดีเราไม่อยากทำไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยากจะกินอันนี้ไม่ได้อยากจะไปนี่ไปนี่แต่โดนที่แบบสถานการณ์บังคับซึ่งมันมีอยู่แล้วมันมีแบบ จำเป็นทำไมต้องเป็นเราอย่างเงี้ยสมมติในสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยคนที่บ้านป่วยใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่อยากไปโรงพยาบาลแต่เพื่อนว่าเอ้ยตรงนั้นก็ต้องไปโรงพยาบาลก็ต้องพาไปอะไรเงี้ยมันก็แบบ หรือไม่แบบอยู่คนเดียวคุณย่าจะอยากไปกินอะไรเงี้ยก็ต้องไปกับเขาทั้งที่แบบวันนี้ไม่อยากออกจากบ้านอะไร หรือในบางคนกับในบางอารมณ์ในบางทัศนวิสัย ที่แบบ เว้ย อ๋อนี่งานกลุ่มเหรอแล้วอาจารย์แบบ เลือกกลุ่มให้แล้วแบบไม่ชอบหน้าแม่งว่ะ แต่ เรามาทำงานกลุ่มมันก็คือต้องรับผิดชอบมันก็คือแบบต้องรับผิดชอบมันเลี่ยงไม่ได้ถ้าเลี่ยงกลายเป็น คนที่แย่เลยถ้าเกิดไม่ทำมันรู้สึกแบบ ในใจอะกูไม่ชอบมึงแล้วกูไม่อยากทำงานกับมึง แต่ ด้วย ความเป็นเผด็จการของอาจารย์แล้วก็เลือกให้เนี่ยมันทำให้รู้สึกแบบ ไม่ชอบแต่อาจารย์ละ กูไม่ชอบอันนี้ด้วยไม่ชอบระบบเลยแต่ถ้าอาจารย์ให้เลือกกลุ่มเองอันเนี้ยโอเค ซึ่งสิ่งเหล่านี้คืออะไรวะ ชอบเท่ากับทำไม่ชอบเท่ากับไม่ทำทฤษฎีนี้ใช้ได้ไหมกับสถานการณ์บังคับ ใช้ไม่ค่อยได้วะพูดตรงๆแต่ถามว่า ไม่รับผิดชอบได้ไหม ก็ไม่ได้อะ มันแล้วแต่สถานการณ์ ชื่อเรื่องคลิปวันนี้อะไรดีวะ คิดไม่ออก เดี๋ยวตอนไปตัดต่อคงคิดออกมั้ง คือในบางทีอ่ะ มันไม่มีคุณภาพเลยในสิ่งที่เราไม่ชอบแต่เราต้องไปทำหรือในสิ่งที่เราทำแต่เรา ไม่ได้ให้ใจไป คุณเข้าใจไหมเวลาสมมติเราจะทำอะไรสักอย่าง มันก็ต้องมีกระบวนการในสมองมีกระบวนการคิดนึกว่าฉันชอบ เหมือนการ <laughs> พับผ้าครับ ถ้าพับแล้วชอบอ่ะมันก็จะพับเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ชอบมันอ่ะมันก็จะไม่เรียบร้อยมันก็จะพับยุยยุยเหมือนผมอย่างเงี้ยอย่างผมแบบคือเวลา ทำอะไรที่มันไม่ได้เต็มใจอ่ะมันจะออกมาไม่ดีเลยนะ แต่ถ้าผมมีโอกาสเลือกผมอยู่คนเดียวแล้วตัวผมเองเอกภาพมากพอ ผมเป็นคนที่ ค่อนข้างไปทาง 80% ที่จะเลือกและไม่ทำเองส่วน 20% นั้นมีความว่าส่วนรวมเข้ามาจึงต้องทำจึงต้องทำ เพราะฉะนั้นผมอยู่กับตัวเองในชีวิตผมอะอยู่คนเดียว 80% อยู่กับคนอื่น 20% ก็คือใน 20% นั้นนะมักจะมีอะไรให้น่ารำคาญใจ เช่นผมกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมมันก็จะมีแบบ วะ ตรงนี้ตรงนี้นะแบบกูไม่ได้ชอบมึงเลยแต่ว่า อาจารย์มาเลือกกลุ่มเลือกอะไรให้หรือมา ทำ อะไรแบบอย่างว่าอย่างเงี้ยหรือ เวลาอยู่บ้านแล้ว มีเหตุการณ์อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกแบบ ต้องเป็นเรา มันทำให้เป็นแบบนั้นไปนี่คือสิ่งที่ไม่สบายใจตรงนั้น ก็คือไม่ชอบนั่นแหละไม่ชอบแต่ต้องทำชอบ ก็ทำได้แต่ไม่ชอบก็ต้องทำมันเป็นบางสถานการณ์ที่ ก็ยากที่จะเลือกแล้วน่ารำคาญมันก็ทุกท้ายก็น่าจะเป็นไม่ใช่แค่ INFJ ของผมหรอกแต่แค่แบบบางท้ายอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้อาจจะรู้สึกว่าก็ทำไปในเรื่องปกติในชีวิตป่ะวะแต่เราผมแบบผมมองว่า ปกติก็จริงอะแต่กูก็ไม่ชอบไง ต้องพูดตรงๆอะไรที่ชอบไม่ชอบผมพูดตรงๆ ผมเป็นคนความคิดเส้นตรงอะ พูดสมมติว่าความผิดอันนี้ก็ มันคือผิดนะก็บอกไปก็ผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ในบางคนมองไปอีกแล้ว มันเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังละสิมันเป็นกลไกนู้นกลไกนี้สิผมก็คิดแต่เผอิญว่า เมื่อความผิดผิดคืออะไรผิดมันก็คือผิดอ่ะ ไม่ใช่มองเป็นอื่นทำไมกูต้องเบียววะทำไมต้องเบียวไปอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบ ประมาณนั้นพูดเรื่องชอบไม่ชอบไปเรื่องนี้เฉยเลยนอกเรื่องแล้วถือว่าบ่นไปเรื่อยแล้วกันวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไร มันเป็นวันที่วันนี้เป็นวันที่ ผมสอบ final ไปแล้วช่วงนี้ก็จะว่างๆแล้ว ส่วนเรื่องวิจัยก็ทำไปถึงจุดที่ไม่ต้องเร่งรีบอะไรมาแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดที่ไม่หนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ทำไปบ้างสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมอยากจะอยู่ให้นานกว่านี้อยากจะคุยให้นานกว่านี้แต่ผม ก็คุยได้ประมาณสัก 5-6 นาทีทุกทรีเลยเพราะว่า ผมเป็นคนทำงานไม่มีแผนนะ มันก็จะแบบ แต่สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่างานสิ่งนี้เรียกว่าบ่น อย่าได้มองความสุขเป็นการเป็นงานเพราะว่า ผม ไม่เคยมอง อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขเป็นงานเพราะว่าถ้ามองไปมันจะต้องจริงจังกับมันจะต้องอะไรมันดูมันแบบ ความเป็น enjoy life หรือความเป็น mindset ในการที่เราจะสนุกกับมันมันจะไม่ค่อยมีผมไม่เคยสนุกกับงาน ผมทุกคนพยายามบอกว่า ก็ทำในสิ่งที่ชอบสิให้มันเป็นงานผมก็บอกว่าในสิ่งที่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องเป็นงานป่ะวะ สิ่งที่ชอบก็ให้มันเป็นสิ่งที่ชอบไปอยากจะทำอะไรก็ทำปะแต่ถ้างานมันต้องทำสม่ำเสมอแล้วมันมีคนคาดหวังซึ่งผมไม่ชอบเลยตรงนั้นและนี่แหละบ่นไปเรื่อยแล้วกันโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะผมอัดคลิปน่าจะเยอะวันนี้เพราะว่า อยากอัด